ทำไมชายรู้สึกว่าแพ้หญิงไม่ได้ ถาม ด้วยกรรมอะไร ผู้ชายถึงรู้สึกว่าตัวเองแพ้ผู้หญิงไม่ได้ หรือด้อยกว่าผู้หญิงแล้วไม่เหมาะ ตอบ ถ้าจะเข้าใจให้ดีต้องตั้งโจทย์ใหม่ครับ เป็นว่า ผลอันเกิดจากกรรมอันใดที่ทำให้คนเรายึดมั่นถือมั่นว่าตนมีดีกว่าอีกฝ่าย หากตอบโจทย์ข้างต้นก็ต้องว่าความเป็นชายนั่นแหละ ก่อให้เกิดความสำคัญไปว่าตนเองดีกว่าหญิง เพราะในสภาพหลายๆแง่ของชาย เช่นตัวสูงกว่า บึกบึนกว่า มีกำลังมากกว่า สบายตัวกว่า เรียนรู้ได้เร็วกว่า มีเหตุผลมากกว่า ไม่ต้องมีประจำเดือนให้หงุดหงิดอารมณ์เสีย นอกจากนั้น ผู้ใหญ่มักพูดเข้าหูลูกหลานกันแต่เนิ่นๆเป็นต้นว่า เราเป็นผู้ชาย อย่าไปรังแกผู้หญิง เห็นผู้หญิงเดือดร้อนต้องช่วย เป็นต้น เมื่อดูเหมือนธรรมชาติกำหนดให้ต้องเป็นฝ่ายยอมเป็นฝ่ายช่วย ส่วนลึกผู้ชายก็ต้องรู้สึกเป็นธรรมดาครับว่าตนเหนือกว่า ถ้าไม่เหนือกว่าทำไมถึงต้องยอมและต้องช่วยล่ะ ฉะนั้นแม้ไม่มีใครอธิบายเป็นคำพูดได้ และแม้แทบไม่มีใครในโลกรู้จริงเรื่องกรรมวิบาก แต่ทุกคนก็เหมือนวัดบุญกัน แข่งแพ้แข่งชนะกันว่าใครบุญมากน้อย ใครบุญแข็งแรงกว่ากันนั่นเอง ผลของบุญนั่นแหละครับ ตัวตัดสินแพ้ชนะที่แท้จริง เกิดมาไม่มีใครรู้ว่าได้เพศนี้ ร่างกายแบบนี้มาได้อย่างไร ทว่าส่วนลึกของผู้ชาย ก็เหมือนเชื่ออยู่ด้วยความรู้สึกทางใจ ว่าที่เขาเหนือผู้หญิง ก็เพราะตัวตนของเขามีความเป็นมา มีต้นสายปลายเหตุที่ดีกว่าผู้หญิง และผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ต้องการให้คนรักมีดีกว่าหรือเหนือกว่าตน โดยเฉพาะในแง่ของกายภาพ ลองถามตัวเองว่าคุณจะเอาไหม ถ้าให้แฟนเตี้ยกว่ามาก หรืออายุน้อยกว่าคุณมากๆ มันอยู่ที่ตรงนั้น ที่ความรู้สึกของคุณ คุณก็ตกอยู่ใต้ความรู้สึกที่มีมาตามธรรมชาติเช่นกัน สรุปคือกรรมที่ทำให้เกิดเป็นชายนั่นแหละครับ คือตัวกำหนดให้ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่อยากแพ้ไม่อยากด้อยกว่าผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนที่ต้องควงไปไหนมาไหนกับตน ตอบคำถามแล้วก็ขอแถมนิดหนึ่ง ที่กล่าวข้างต้นจะเน้นเรื่องของบุญเก่า ถ้าบุญเก่าของฝ่ายชายด้อยกว่าฝ่ายหญิง ก็จะรู้สึกขึ้นมาเองว่าไม่ควรคู่กัน แต่การอยู่ร่วมกันในปัจจุบันก็สำคัญ แม้เดิมทีบุญเก่าของฝ่ายชายเหนือกว่าแต่หากเป็นผู้ประมาท ไม่ถามใจตนเองว่าอะไรบุญอะไรบาป ทำอะไรเป็นประโยชน์ทำอะไรเป็นโทษ ปล่อยให้ภรรยาศึกษาธรรมะอยู่คนเดียว ในที่สุดก็โดนแซงหน้าแล้วกลายเป็นความรู้สึกน้อยหน้าไม่อาจเข้ากันไปจนได้ ตามสเปคของธรรมชาตินะครับ ฝ่ายชายสมควรทำหน้าที่นำภรรยาไปสู่ทางดี แต่หากเป็นตรงกันข้าม ตนเองพาไปสู่ทางเสื่อมหมกมุ่นอบายมุข ปล่อยให้ภรรยาเป็นฝ่ายเตือนสติ ตลอดจนปล่อยให้ภรรยาทำคะแนนบุญแซงลิ่วๆไปเรื่อย อย่างนี้ในที่สุดภาวะคู่ก็ขาดสะบั้น เพราะเมื่อใดฝ่ายชายแพ้บุญซะแล้ว ก็ย่อมไม่อาจเป็นผู้นำทางด้านความรู้สึกของฝ่ายหญิงอีกต่อไป เท่าที่เห็นมากับตาคือแม้ฝ่ายหญิงเคยรักฝ่ายชายมาก แต่เมื่อต้องอดทนทำดีอยู่คนเดียว หันมารู้จักธรรมะอยู่คนเดียว เพียงระยะเวลาอันสั้น ใจเธอก็ถอนออกมาสิ้นหมดรักในตัวฝ่ายชายลงอย่างรวดเร็ว แม้ยังห่วงสุดใจ แต่ก็ไม่อาจรักหวานชื่นได้อีกแล้ว รู้สึกเหมือนเป็นลูกชายมากกว่าสามี กับทั้งไม่อยากมีอะไรด้วยอีกเลย ต่อให้ทางกายภาพดูแม่น่าติดใจสำหรับหญิงอื่นเพียงใดก็ตาม ตามหลักที่ถูกที่สุดแล้ว หญิงชายควรมีใจเป็นบุญเสมอกัน ไม่ต้องชักชวนกันมากก็ใฝ่ใจเอาดีร่วมกัน คู่ที่บุญเสมอกัน คิดในทางบุญตามทิศทางเดียวกัน ไม่เกี่ยงภาระกัน นั่นแหละจะมีภาวะคู่ที่สมบูรณ์แบบ เพราะไม่รู้สึกว่าใครด้อยกว่าใคร เกิดชาติถัดไปก็ศักดิ์ศรีเสมอกัน รักกันโดยปราศจากการเหยียดกันในทางใดทางหนึ่ง ว่าเธอต่ำกว่าฉัน เธอไม่เท่าฉัน เธอเทียบฉันแล้วไม่คู่ควร